ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ผ่านไปแล้วการเลือกตั้งนายกอบจนะครับที่ขอนแก่นกับที่สุโขทัยปรากฏว่าโอ้โหก็สู้กันดุเดือดเหมือนกันนะแล้วไม่จบเท่านี้นะปลายเดือนมีอีกนะครับเอาสนามที่จบแล้วก่อนก็แล้วกันนะครับปรากฏคุณวัฒนาช่างเหลาครับได้ไป
ค่ะ
สามแสนสามหมื่น กว่าคะแนน
อืม
เอาชนะครับอดีตนายกอบจขอนแก่นหกสมัยคุณพงศักดิ์ตั้งวณิกพงศ์ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่าคะแนนครับ
ค่ะ
และก็เป็นคุณโตบุรพานะครับเบอร์สามได้ สี่หมื่นสองพัน กว่าคะแนนโหจริงคุณพงศักดิ์นี่วันเลือกตั้งเนี่ยเมื่อวานนี้แกอุตส่าห์อะไรนะใส่เสื้อโทนสีมงคลออกรถคันใหม่ทะเบียนใหม่เพื่อจะเป็นอะไรนะโชคลาภไปรับตำแหน่งใหม่อีกรอบนึง
ช่วยไหม
ไม่ช่วย
อืม
ช่วยช่วยช่วยจนถึงประมาณสักสองทุ่มคือคะแนนแกนำมาตลอดอะพอสองทุ่มปุ๊บคุณวัฒนาฮะแซงแล้วแซงไปแล้วก็คือม้วนเดียวจบกันเลยเนี่ยนะครับซึ่งบอกว่าหลังรู้คะแนนคุณวัฒนาก็ขอบคุณทุกคะแนนมาช่วยในการเลือกตั้งถล่มทลายทุกนโยบายที่ประกาศไว้ทำทันทีไม่มีวันหยุดไม่มีวันเหนื่อยนายกจะแก้ปัญหาให้กับประชาชนครบ
อืม ค่ะ
ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังครับเสียงว่าที่นายกอบจขอนแก่นครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคะแนนเสียงที่มอบให้นะครับที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ให้ความเมตตากับวัฒนาช่างเหลาคนนี้นะครับและ ขอนแก่นของเรานะครับก็ถึงเวลาแล้วครับที่อบจขอนแก่นจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการทำงานจะต้องเข้าไปใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมจะมาทำให้อบจขอนแก่นอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขและดูแลความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนายกจะต้องลงไปดูปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยตัวเองนะครับเรามาเปลี่ยนจังหวัดขอนแก่นด้วยกันครับผมอยากเห็นจังหวัดขอนแก่นพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นรวดเร็วยิ่งขึ้น
ครับอ่ะอันนี้ผู้ชนะ ยังไม่เป็นทางการเดี๋ยวรอกกตท่านอีกทีกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งอดีตนายกอบจขอนแก่นหกสมัยคุณพงศักดิ์ก็บอกยอมรับความพ่ายแพ้ครับก็ขอบคุณพี่น้องคนขอนแก่นมาลงคะแนนเสียงให้นะครับ สองแสนแปดหมื่น กว่าท่านบอก สองแสนแปดหมื่นแปดพัน แต่ว่าจริงๆคะแนนเขาบอกได้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เกือบเกือบ สองแสนเก้าหมื่น เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็บอกขอบคุณทุกคะแนนก็ยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับที่มาลงคะแนนให้ตั้ง สองแสนแปดหมื่น กว่าคะแนน สองแสนแปดหมื่นแปดพัน กว่าคะแนน ก็ขอขอบคุณท่านที่ได้กรุณาให้ความไว้วางใจ ก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าพี่น้องประชาชนก็ ให้การสนับสนุนมีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ก็อยากอยากจะให้นายกคนใหม่นะครับได้ทำตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ ที่ให้สัญญาไว้ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ให้ทำให้ได้นะครับ
คือที่ขอนแก่นเนี่ยตอนแรกเห็นบอกคนขอนแก่นงง
ค่ะ
ทุกคนหาเสียงใช้โทนสีแดงหมดเลยเออแล้วสรุปใครแดงจริงหรือใครแดงยังไงหรือมันบังเอิญต้องเป็นโทนสีแดงเหมือนกันแต่ว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยคุณอดิศรเพ็งเกต
อืม ค่ะ
โอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยเลยนะครับก็จับมือห้าสสเพื่อไทยบอกสนับสนุนคุณพงศักดิ์
อ้าว
แต่ปรากฏว่าจับมือแล้วสนับสนุนแล้วก็ยังแพ้กันไปก็แพ้กันไปก็ประมาณสัก สี่หมื่น คะแนนอยู่เหมือนกันนะฮะ
สี่หมื่นก็เยอะนะเออ
เยอะฮะ
ค่ะ อ้าว จากที่ขอนแก่นขยับมาที่สุโขทัยกันหน่อยนะคะ โอ้โห อันนี้ก็คือแบบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาเลย
อันนี้เรียกอะไรแบเบอร์ใช่ไหม
เออ แบเบอร์มากๆเลยนะคะ ก็มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยเหมือนกันค่ะ เป็นการเลือกตั้งแทนคนเก่าที่ลาออกก่อนครบวาระ คนที่ลาออกไปก็คือคุณมนูพุกประเสริฐ แล้วคนที่มาสมัครใหม่ก็คือคุณมนูพุกประเสริฐเหมือนกันนะคะ คุณมนูพุกประเสริฐนี้เป็นพี่ชายของคุณอนงวรรณเทพสุทิน ภรรยาของคุณสมศักดิ์เทพสุทิน อ่านะก็ก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สองคือคุณโด่งแสวงลาภทนายโด่ง อันนี้เป็นเจ้าของร้านข้าวเปิ๊บชื่อดังนะคะ แล้วก็คนที่สามก็คือคุณวสินพัฒน์กิตินันพานิชหรือว่าช่างเมช่างมนนะคะ ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเขานับกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มนูพุกประเสริฐได้ไป หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คะแนน ทิ้งห่างแบบห่างไกลมากนะคะ คุณโด่งแสวงลาภเนี่ยได้ สี่หมื่นสองร้อย หกสิบเจ็ด คะแนน แล้วก็คุณวสินพัฒน์เนี่ยได้ไป สามหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสอง คะแนนนะคะ ก็เรียกได้ว่าชนะแบบขาดลอย ขาดเป็นแสน
อืมฮะ
ขาดเป็นแสนค่ะ เออ
ชนะกันไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้อย่างที่บอกไปไม่ได้จบเท่านี้ท่านผู้ชมครับคือ จริงๆนายกอบจเนี่ยจะไปครบวาระพร้อมๆกันแล้วก็เลือกตั้งปีหน้า
อือฮึ
ตอนแรกที่หรือจะเอาคำถามประชามติพ่วงไปกับการเลือกนายกอบจเลย
ค่ะ
คือไหนๆเลือกแล้วอะเลือกหลายจังหวัดด้วยคนจะได้ไปใช้สิทธิ์พร้อมกันนะฮะแล้วไม่งั้นคือโอ้โหถ้าเกิดมาทำประชามติแยกหนึ่งก็คือเสียตังค์เพิ่มทำประชามติรอบหนึ่งก็เป็นหลักพันล้านเหมือนกันนะแล้วทำไปสองรอบสามรอบเดี๋ยวคนจะเบื่อหรือเปล่าก็เลยบอกว่าเอามารวมกันไหมอันนี้ผมขอเล่านิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
ถ้าใครเห็นบัตรเลือกตั้งที่อเมริกาตอนนี้คือผมเล่ามาแล้วนะบอกว่าไม่แน่ใจกฎหมายเขาแต่การเลือกตั้งล่วงหน้าทางไปรษณีย์ทางอะไรแบบนี้คนถ่ายรูปกันเพียบเลยฮะแล้วก็มาลงในออนไลน์กันเขาก็ถามเลยนะเลือกประธานาธิบดีเลือกใครเลือก senator สวเนี่ยเลือกใครแล้วก็ถามเลยตำแหน่งสำคัญคนนี้เนี่ยคุณอยากให้ใครนั่งต่อไหมหรือนโยบายของรัฐเนี้ยคุณอยากให้ทำไหมเนี่ยเขาทำร่วมกันมานะครับ
ค่ะ